สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีข่าวสารมา ประกาศมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือข่าวดีนะครับสำหรับชาวสมุทรสงครามนะ ก็ มีการ ร่วมบุญนะครับ ที่จะสร้าง เขาเรียกอะไรอะ เหรียญท้าวเวสสุวรรณโนนะครับ แล้วก็หลังเป็นองค์พระหลักเมืองนะครับ พิมพ์ทรงจำปีนะครับ มอบให้เป็นที่ระลึกในการสมโภช หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปีจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ซึ่ง จากข้อมูลที่ได้ฟังมาก็คือ จองได้ที่อำเภอทั้งสามอำเภอนะครับ เนี่ยครับสามารถติดต่อได้นะครับที่ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงครามนะครับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ Facebook วัดจุฬามณีนะครับ อ่า ยอดส่วนใหญ่จะอยู่ที่สามอำเภอนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ออนไลน์จะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นใครจองออนไลน์ก็ อาจจะได้น้อยนะครับ ต้องแย่งกันนะครับ แต่ว่าถ้าใครอยู่ที่สมุทรสงครามอยู่แล้วก็ เดินไปจองได้เลยนะครับ ที่ที่ตัวอำเภอนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดีนะครับสำหรับในคนพื้นที่จะได้ จองกันนะครับ แล้วก็ถ้าจะมีการปล่อย เช่าบูชามือสองกันต่อไปก็คือ คนในพื้นที่ก็จะได้ ผลประโยชน์ มากขึ้นนะครับ ซึ่งบอกว่าเปิดจองวันที่ เปิดจองแค่สามวันแรกสามวันแรกเท่านั้น อ๋อเฉพาะนะเอาเอาเอาใหม่นะ เปิดจองวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็คือวันนี้นะผมอัดคลิปวันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่หกเมษายนนะครับ ถึงวันที่หกเมษายนเลยนะแต่ว่าเนื้อ เนื้อทองคำ แล้วก็ทองคำลงยาชุดพิเศษเนี่ยเปิดจองแค่สามวันแรกเท่านั้นก็คือยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบมีนาคมนะครับถ้าใครอยากได้ก็อีกสองวันนะยี่สิบเก้า สามสิบมีเวลาจองได้นะครับ ก็เบอร์ตามนี้เลยนะครับลองโทรไปดูนะ ไม่แน่ใจนะครับส่วนใครมองไม่เห็นพี่ๆเพื่อนๆที่เป็น ผู้สูงวัยนะครับ ฟังเ, เบอร์จากผมนะ ผมจะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสมุทรสงครามนะครับเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด สาม เก้า หนึ่งนะครับ เอาอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า สอง สอง สี่ หก แปด สาม เก้า หนึ่งนะครับ ส่วนสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ ลองโทรไปสอบถามดูนะครับสำหรับเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณหลังเป็น พระหลักเมืองนะครับ ก็ ใครขอให้ได้ขอให้โดนนะครับเหรียญสวยจริงๆนะข้างหลังนี่สวยมากเลย เป็นพระหลักเมืองนะครับของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับใครคนพื้นที่ควรจะต้องมีนะครับ ผมคิดว่าควรจะต้องมีนะครับส่วนผมไม่ใช่คนในพื้นที่นะก็ อาจจะรอว่าถ้ามีโอกาสหรือมีวาสนาได้เช่าก็ ก็ค่อยว่ากันนะครับมีข่าวประชาสัมพันธ์มีเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ